สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันเศรษฐกิจนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ อยู่กับดิฉันเกตปรียาแก้วแสนเมือง และคุณพัชรพันธ์วัฒนานุสิทธิ์ค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงแรกของรายการนะคะก็เป็นช่วงที่เราจะไปดูความเคลื่อนไหวของด้านด้านตลาดทุนของไทยเรานะคะวันนี้ค่ะมีเรื่องของผู้นำธุรกิจทางด้านระบบไฟฟ้านะคะซึ่งที่ผ่านมาสามารถทำกำไรแบบนิวไฮคว้างานระบบไฟฟ้าจากภาครัฐไปมากมายที่พูดถึงอยู่นี้ก็คือบริษัท
ค่ะ
ASEFA นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับคุณแน่งน้อยชัยรัตนมโนกรบรรณาธิการข่าวตลาดทุนหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจกันค่ะคุณแน่งน้อยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพัชรพันธ์คุณเกตปรียาค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องพูดถึง
ค่ะ
ASEFA กันหน่อยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาทำนิวไฮในด้านกำไรมาได้อย่างโดดเด่นมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็งานก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้เป็นผู้นำทางด้านของระบบไฟฟ้านะคะไม่ว่าภาครัฐจะมีการประมูลอะไรก็ตามทีก็จะได้มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องทุกครั้งเลยล่ะค่ะคุณพัชรพันธ์คะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวติดตามในเจาะตลาดทุนบายฐานเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะในช่วงนี้นะคะตลาดหุ้นก็ยังคงติดลบกันเล็กน้อยนะคะส่วนหนึ่งเนื่องจากว่านักลงทุน รอดูผลการดำเนินงานนะคะว่าไตรมาสที่หนึ่งจะเป็นยังไงแต่ที่สำคัญก็คือในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่บริษัทมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นั่นหมายความว่าการซื้อหุ้นในแต่ละตัวที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จะไม่ได้รับเงินปันผลเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่อ่อนตัวลงก็จะมีผลต่อภาพดัชนีโดยรวมอะค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็ยังมีหุ้นหลายๆตัวนะคะที่มีผลประกอบการดีและมีอนาคตสำหรับการเติบโตนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับบริษัท ASEFA นะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพบกับคุณวิชัยสุนทรวุฒิกุลนะคะผู้จัดการอาวุโสบริษัท ASEFA ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิชัยคะ
สวัสดีครับคุณแม่งน้อยและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะให้คุณวิชัยเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่า ASEFA ทำอะไรบ้างนะคะเพราะว่าหลายๆคนฟังชื่อแล้วก็ยังไม่ทราบว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทคนไทยหรือเปล่าแล้วก็ทำอะไรกันค่ะ
ครับก็เรียนได้ทราบว่าก็บริษัท ASEFA เราก็เป็นบริษัทคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ถ้าจะแยกธุรกิจของเรามาเราก็แยกเป็นสาม part ใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคือธุรกิจเป็นเราทำธุรกิจผลิตจำหน่ายและติดตั้งผลิตภัณฑ์กระจายและส่งจ่ายไฟฟ้าตั้งแต่ต้นทางยังปลายทางโดยมีสินค้าหลักเรียกว่าสวิตช์บอร์ดไฟฟ้าและก็อุปกรณ์ประกอบ
ค่ะ
นะฮะอันที่สองผลิตภัณฑ์ซื้อมาและจำหน่ายต่อนะครับก็เป็นอุปกรณ์ในระบบงานระบบจ่ายไฟฟ้าและ
ค่ะ
Load center ต่างๆนะครับส่วนที่สาม เป็นส่วนด้านวิศวกรรมการบริการนะฮะที่เกี่ยวข้องสามส่วนนี้นะฮะเป็นสินค้าหลักของเราในปัจจุบันนี้เรียกว่าที่ใดก็ตามมีการใช้ไฟฟ้าก็จะมีอุปกรณ์ของเราก็ติดกล้องเสมอครับผม
ค่ะค่ะธุรกิจของเราก็จะเจอเรื่องการแข่งขันนะคะเพราะว่าเวลาเราประมูลงานของภาครัฐเนี่ยก็จะมีคู่แข่งมากมายแล้วบริษัทก็จะต้องมีจุดเด่นในการที่จะให้ภาครัฐเลือกเรามีจุดเด่นอะไรและเราสามารถคว้างานได้แค่ไหนอะคะเมื่อดูจากตัวเขาเรียกว่างาน backlog หรืองานในมือณปัจจุบันนะคะ
ในส่วนปัจจุบันนี้นะฮะในส่วนภาครัฐเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ภาคเอกชนเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยในหลักเราจะขายผ่านตัวที่เป็นเรียกว่าส่วนที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
เอ็ม แอนด์ อี Contractor แล้วก็ General Contractor
ค่ะ
นะครับในภาครัฐปัจจุบันนี้นะในส่วนของบางส่วนเนี่ยเราเริ่มที่จะไป joint venture กับ consortium กับ partner หรือพันธมิตรที่ค่อนข้างจะนิชำนาญในในผลิตภัณฑ์บางอย่าง นะครับเราก็สามารถจะผลักดันเข้าไปอย่างเช่นโครงการสุวรรณภูมิเอ่อ
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับเฟสสองเราก็เข้าไปทำระบบเกี่ยวกับสื่อสารแล้วก็ระบบ SCADA นะครับ ในส่วนเรื่องของกฟผ.ก็เช่นเดียวกันเราก็มีการจอยเวนเจอร์กับพันธมิตรทางภาคเหนือ นะครับเข้าไปประมูลงานระบบ
ค่ะ
Underground นะครับที่จังหวัดสุโขทัยและอำเภอพิมายนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ เดิมทีเราเป็นเบื้องหลังมาตลอดตอนนี้เราเริ่มจะออกไปร่วมการประมูลกับทางภาครัฐครับผม
ค่ะการที่เราออกมาเบื้องหน้าเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสในการรับงานเองคนเดียวในอนาคตหรือเปล่านะคะแล้วก็กำไรที่เกิดขึ้นนะคะว่าจะดีกว่าที่เราขายผ่านผู้รับเหมาที่ได้งานในโครงการรัฐหรือเปล่าคะ
โดยปกติแล้วเรื่องกำไรอะไรพวกนี้เราก็พยายาม
ค่ะ
manage manage มันอยู่นะครับโดยปกติปัจจุบันที่เราก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรขั้นต้น
เน็ต
นะครับ
อ่าฮะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่างานเราได้มากขึ้นแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นใช่ไหมคะ
ครับผม
ตัวตัว gross margin ใช่ไหมคะเราจะคงไว้ที่
ครับครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันก็อยู่ที่จังหวะเลยครับผมเนื่องจากสินค้าของ ASEFA เองนะฮะเราเราขายเราขายเป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ
project base
ค่ะ
นะฮะนั่นหมายความว่าฤดูกาลปกติในการขายเนี่ยช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยเราจะขายน้อยกว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่เป็นช่วง peak
ค่ะ
งั้นถ้ามีโปรเจกต์อะไรก็ตามที่กำลังขึ้นในช่วงแต่ละ quarter นี่ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน quarter นั้นๆนะครับผมแต่กำไรต่างๆงานนี้นานานี่ก็อยู่ที่การ
ค่ะ ค่ะ
manage เรื่องของเอ่อการจัดการภายในเรื่องของอุปกรณ์เพราะว่าการที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เข้ามาตรงนี้ผมว่าจุดหนึ่งเราก็ได้เปรียบเรื่องของเอ่อชื่อเสียงเรื่องของการ funding จากธนาคาร
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นจุดแข็งที่เราได้เปรียบครับผม
ค่ะตรงนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าต้นทุนทางการเงินของเราลดลงแต่ว่าการที่
ครับ
เราจะเติบโตไปได้เนี่ยนอกจากว่าหนึ่งเราประมูล ประมูลผ่านกิจการร่วมค้านะคะสองเรามีการ partner ในเรื่องของผู้รับเหมาแล้วอะไรอีกบ้างอะคะที่จะทำให้เรามีโอกาสการเติบโตอะค่ะยกตัวอย่างเช่นการเปิดสาขานะคะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวนะฮะผมก่อนจะเปิดสาขาเนี่ยอย่างแรกเนี่ยผมว่าในการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนยกตัวอย่างอย่างภาครัฐเนี่ยเรามี มีการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว Eastern Economic Corridor เนี่ยนะ ก็เป็นตัวนี้ภาครัฐสนับสนุนให้เกิดการลงทุน นะครับ
ค่ะ
ทำให้เรียกว่าอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องโรงแรมเรื่องห้างสรรพสินค้าโลจิสติกหรือระบบสนามบินต่างๆนานาตรงนี้พวกนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้าสูง
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเวลาลงทุนไม่ว่าจะ อี อี ซี หรือทั่วประเทศ นะฮะเราเห็นโอกาสตรงนี้มากมาย นะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่อยู่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะกรุงเทพหรือต่างจังหวัดหรือเมืองต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่เราจะผลักดันสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสวิตช์บอร์ดแล้วก็อุปกรณ์ใกล้เคียงเนี่ยอีกมากมายการเปิดสาขาก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เรา จะผลักดันตรงนี้เข้าไปสู่ลูกค้าครับผม
ค่ะเราจะเห็นการเติบโตของการประมูลงานของภาครัฐนะคะเรามีการประมาณการไว้ไหมคะว่าปีนี้เราจะเข้าประมูลสักกี่โครงการหรือมูลค่าเท่าไหร่แล้วโอกาสที่จะได้จากงานเหล่านั้นนะคะ
เท่าที่เรา ทำตัวเลขมาเนี่ยตอนนี้ในช่วงระยะนี้ก็จะประมาณสักสองพันสองสามพันล้านบาท
ค่ะ
นะแต่ตัวเปอร์เซ็นต์ achieve ยังไงตรงนี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ครับผม
ค่ะช่วงนี้คือหมายความว่าปีนี้หรือเปล่าหรือว่าเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก
ครับ ช่วงนี้ฮะเฉพาะช่วงช่วงช่วงประมาณนี้ฮะช่วงต้นปีนี้ครับผม
ค่ะแต่โดยรวมนี้เรายังไม่ได้ประมาณการใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ว่าโดยรวมของของก้อนที่จะประมูลก็ประมาณสักสองสามพันล้านครับ
ค่ะ ค่ะแต่งานที่เราได้มาหรือว่าโอกาสที่จะได้มาในอนาคตเนี่ยจะทำให้กำไรสุทธิเราเติบโตได้ตอนนี้ผลดำเนินงานของเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนกับว่า พี อี ของหุ้นนะคะเทรดกันที่ สิบห้า เท่าเท่านั้นก็คือว่าที่ผ่านมาก็ทรงๆอยู่แถวนี้เนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็มีนักลงทุนสถาบันให้ความสนใจเข้ามาขอข้อมูลจากเรามากแค่ไหนอะคะ
ก็ มีเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินในประเทศแล้วก็กองทุนต่างประเทศมีเข้ามาเข้ามาสอบถามแล้วก็มาพูดคุยแต่ยังไม่ได้สรุปเป็นเป็นกิจลักษณะอะไรนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เรื่อง พี อี อะไรตอนนี้ก็เป็นเรื่องของตลาดอีกทีนึงแต่ในแง่บริษัทเองเราก็พยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในแง่ของ performance แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลาครับผม
ค่ะส่วนที่นักลงทุนสถาบันไม่ว่าไทยหรือต่างประเทศให้ความสนใจมาสอบถามข้อมูลจากเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาสนใจใน point ไหนหรือจุดไหนที่เป็นจุดขายของบริษัท ASEFA คะ
อย่างแรกเขาว่าสินค้าเขาบอกเขาอย่างแรกเขาบอกว่าในแง่ของ พี อี ในแง่ราคาเรายังไม่สูง
ค่ะ
นะฮะเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันแล้วก็มองว่าเราเป็นผู้นำตรงนี้ก็เรียกว่าเราก็มีโอกาสที่จะไปอีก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 มากในใน
ค่ะ
ในมุมมองที่เขามองเรา
ค่ะ ค่ะเพราะนั้นก็คือว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือกำไรดีสองก็คือ พี อี ยังไม่สูงก็ยังเป็นที่สนใจของนักลงทุนแต่โอกาสในการได้งานเนี่ยถ้าเราประเมินดูนะคะว่าช่วงนี้ภาครัฐเนี่ยมีทั้งนโยบายส่งเสริมการลงทุนเยอะแยะเลยนะคะรวมถึงการ ลงทุนในส่วนของรถไฟฟ้า ส่วนนี้เนี่ยเราจะมีการขยายงานในเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เราเข้าไปหากลุ่มใหม่ๆไหมคะยกตัวอย่างเช่น Data Center ที่มีมากขึ้นหรือว่าคลังสินค้าที่เอกชนมีการลงทุนตั้งหลายบริษัทนะคะ
โอ้แน่นอนเลยครับผมถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น High End ยกตัวอย่างอย่าง Data Center รถไฟฟ้านะครับพวกนี้เนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพที่เป็น
ค่ะ
International Standard ที่สำคัญเขาต้องการคือเรื่องการ
ค่ะ
service นะฮะเรื่องของคนที่เข้าไปเข้าไปบริการ
ค่ะ
ของ ASEFA เองเรามีตัววิศวกรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนี้เนี่ยอยู่สอง สอง สองร้อยท่านเนี่ย คิดว่าน่าจะ support ตรงนี้กับอุตสาหกรรมตรงนี้ได้ครับ
ค่ะเพราะนั้นก็คือการบริการแล้วก็โน้ตฮาวหรือเทคโนโลยีที่เราได้มาใช่ไหมคะจะเป็นจุดขายสำหรับ ASEFA
ครับผมรวมทั้งถึงความหลากหลายของสินค้าด้วยฮะด้วยความกว้างของสินค้าเราเรียกว่าเรามองว่าเราเป็น
ค่ะ
one stop service นะครับ คุณต้องการอะไรผมเพื่อในแวดวงของอุปกรณ์เกี่ยวไฟฟ้าตรงนี้เราเราสามารถจะ
ค่ะ
service ลูกค้ารวมทั้งถึงการออกแบบดีไซน์ เราสามารถจะ customize ให้ลูกค้าแต่ละรายได้ครับ
ค่ะขอความชัดเจนอีกนิดนึงอะค่ะว่าการเข้าตลาดแล้วทำให้สินเชื่อของเราได้รับการสนับสนุนจากแบงก์หรือว่าทางด้านต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลง
ครับ
ถ้าดูจากผลดำเนินงานในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีกำไรดีขึ้นก็คือภาระหนี้ที่ลดลงอะค่ะขอความขยายความนิดนึงว่าตอนนี้เรามีหนี้อยู่เท่าไหร่แล้วเราสามารถลดต้นทุนทางการเงินมากแค่ไหนอะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคตสำหรับผู้ถือหุ้นนะคะ
โอ้เราเราลดต้นทุนไปได้มากในส่วนหนึ่งที่ว่าเราพอเราได้เงิน ไอ พี โอ เข้ามาแล้วก็จะเคลียร์หนี้ไปในบางส่วน
ค่ะ
นะครับและส่วนหนึ่งคือในแง่ของ ตัวอุปกรณ์เวลาเรา ซื้อขายกับทาง vendor เนี่ยซัพพลายเออร์แล้วก็สามารถใช้ตัว mass ไปตัวจำนวนในการซื้อขายได้มากขึ้นทำให้ต้นทุนตรงนี้ลดลงทั้งดอกเบี้ยและอุปกรณ์ตรงนี้ก็ช่วยทำให้
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนในแง่การทำงานเราดีขึ้นครับผม
ค่ะมีรายละเอียดไหมคะว่าลดลงมากแค่ไหนเมื่อเทียบกับ
อันนี้
ตอนเข้าตลาดกับยังไม่เข้าตลาดนะคะ
อัน อันนี้ อันนี้ตัวเลขแต่ผมยังไม่ได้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 ดูดูตัวนี้ชัดเจนแต่คิดว่าเราลดไปพอสมควรครับ
ค่ะวันนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนนะคะว่า ASEFA ยังคงมีอนาคตมีการเติบโตเพราะว่าภาครัฐและเอกชนที่ลงทุนแล้วทำให้โอกาสมันเปิดสำหรับ ASEFA ในการขยายงานใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณมากเลยนะคะคุณวิชัยคะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะเราก็ได้ยินได้ฟังกันแล้วนะคะว่า ASEFA มีผลดำเนินงานที่ดีในที่ผ่านมาแล้วเนี่ยยังมีโอกาสในการเติบโตในอนาคตนะคะเพราะว่าภาครัฐมีการประมูลงานโดยเฉพาะเรื่องโรงไฟฟ้าหรือว่าทางด้านของรถไฟฟ้านะคะรวมถึงการเอา สายไฟฟ้าลงดินก็จะเป็นหนึ่งในงานของตัวของ ASEFA รวมถึงโอกาสการลงทุนของภาคธุรกิจเอกชนนะคะที่มีการขยายตัว Big Data หรือว่ามีการ โอกาสในการที่จะขยายในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะซึ่งในแต่ละโครงการหรือในแต่ละ ประเภทกิจการก็จะมีการระบบไฟฟ้าเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ ASEFA คุยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งหรืออันดับต้นๆของระบบสวิตช์บอร์ดนะคะ คุณพัชรพันธ์และคุณเกศปิยาคะ
ค่ะ เห็นภาพจากที่คุณแน่งน้อยบอกเลยนะคะว่าจากจุดแข็งของ ASEFA นะคะในเรื่องของชื่อเสียงทางด้านระบบไฟฟ้า รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนจากภาครัฐที่จะขยายไปยังโครงสร้างสาธารณูปโภคอีกหลายด้านนะคะ ก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่สดใสของ
ค่ะ
ASEFA ในอนาคตนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณแน่งน้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ